พาไปดูการปรับตัวในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับเป็นธุรกิจในพัทยานะครับการปรับตัวของโรงแรมที่หันมาสู้กับโควิด -19 โดยการออกเมนู signature ราคาแบบเบาๆเพื่อผู้บริโภคครับ ไปดูกันที่โรงแรม A1 The Royal Cruise พัทยาครับก็มีการออกร้านจำหน่ายอาหาร signature ของทางโรงแรมในราคาแบบประหยัดนะครับเพื่อช่วยให้ชาวบ้าน ได้จ่ายน้อยแต่ได้ของดีนะครับแบ่งเบาภาระในช่วงโควิด -19 ทางด้านของนางสาวชัญนุชร่มโพรองผู้จัดการใหญ่โรงแรม A1 The Royal Cruise พัทยาก็บอกว่าทางโรงแรมเล็งเห็นถึงความยากลำบากของประชาชนในเมืองท่องเที่ยวที่ช่วงนี้ว่างงานเยอะมากนะครับแล้วก็ขาดรายได้ด้วย ในรอบที่2เนี่ยค่อนข้างหนักกว่ารอบแรกนะครับก็เลยนำเอาเมนูอาหารระดับ signature ของทางโรงแรมนี่แหละมาจำหน่ายในราคาเบาๆเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงอาหารระดับโรงแรมได้ในราคาประหยัดนะครับราคาเริ่มที่ 20 บาทเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชาหรือจะเป็นกาแฟแบบโบราณนะครับมีโจ๊กหมูฮ่องกงซาลาเปาขนมจีบและขนมครกโบราณซึ่งก็จะให้บริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้านะครับของทุกวันนี่หน้าโรงแรมเลยนะครับ อีกที่หนึ่งครับครัวนาเกลือนี่ที่นี่หลายคนคงเคยเข้าไปชมนะฮะ ปราสาทสัจธรรมพัทยาก็เปิดเมนูข้าวแกง 30 บาทนะครับแล้วก็ได้บรรยากาศชมองค์ปราสาทฟรีเปิดให้บริการมื้อเที่ยง 10 โมงถึงบ่ายโมงครับก็เป็นการช่วยพยุงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เช่นเดียวกันทำให้หลายสถานที่ท่องเที่ยวและร้านอาหารในเมืองพัทยา ที่ต้องปิดตัวลงนะครับกระทั่งส่งผลกระทบให้กับพนักงานเกิดภาวะว่างงานแล้วก็ตกงานจำนวนมากแต่ก็ยังมีอีกหลายสถานที่ที่ยังคงเปิดให้บริการตามปกติเพราะว่ามีพนักงานที่ต้องคอยให้การดูแล แต่ที่พิพิธภัณฑ์ปราสาทสัจธรรมพัทยาจังหวัดชลบุรีที่ยังคงเปิดให้บริการทางพิพิธภัณฑ์นะครับก็ได้เน้นย้ำมาตรการการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดซึ่งเปิดให้เข้าชมตัวองค์มหาปราสาทและร้านอาหารครัวนาเกลือพร้อมกันนี้นะครับทางผู้บริหารก็ได้ปรับเปลี่ยนเพิ่มเมนูใหม่เป็นเมนูข้าวแกงในราคาย่อมเยาวมากครับ30 บาทครับนี่เพื่อให้ประชาชนชาวพัทยาและก็นักท่องเที่ยวที่ไปสัมผัสปราสาทสัจธรรมแห่งนี้นะครับได้ริมรสความอร่อยพร้อมกับชมบรรยากาศวิวทะเลและปราสาทสัจธรรมไปพร้อมกันเลยนะครับในราคาประหยัดมากฮะ อีกที่หนึ่งครับที่โรงแรมอาณาอานันต์รีสอร์ทแอนด์วิลล่าพัทยาตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีประชาชนจำนวนมากนะครับก็เดินทางมาซื้อปาท่องโก๋ที่ตอนนี้โอ้โหขายดีแล้วก็มีการแชร์ในโลกโซเชียลแล้วก็ในเพจต่างๆนะครับ เนื่องจากที่นี่เนี่ยมีเมนูยอดฮิตแล้วก็ขายดีก็คือปาท่องโก๋ซาลาเปาแล้วก็มีสังขยาและคัสตาร์ดนะครับซึ่งเป็นสูตรพิเศษของทางโรงแรมนะครับเป็นเอกลักษณ์มากรวมทั้งโดนัทนมสดนี่หน้าตา ก็ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ทางด้านของนางสาววรติพรทองขุนนาผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปของทางโรงแรมก็ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนแล้วก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็มีการเชิญชวนนะครับให้มาลิ้มรสความอร่อยปาท่องโก๋แล้วก็อีกหลายเมนูของทางโรงแรมครับ
ค่ะ